สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร 6 ตัวตรงๆนะครับ รางวัลที่ 1 งวดนี้นะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็มีสมาชิกในกลุ่มนะครับขอมานะครับ ผมก็เลยจัดทำสูตรนี้ขึ้นมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ ผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ตัวเลขนะครับรางวัลที่ 1 มันจะออกตัวไหนเนี่ยก็ไม่มีใครทราบนะครับ สูตรที่ลงให้มันจะเข้าหรือมันจะหลุดต้องไปรอดูในวันที่ 1 อย่างเดียวนะครับ เราถึงจะรู้ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง 6 สูตรกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ จะเป็นสูตรหลักแสนนะครับที่ได้ตัวเลขเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่ 1 บวกหลัก10ท้ายครั้งที่ 1 บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับ บวก 5 คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สูตรที่ 2 จะเป็นหลักหมื่นนะครับ ใช้หลักพัน บวกหลัก10บน 2 ครั้งนะครับ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้ง บวกหลัก10ท้ายครั้งที่ 1 บวกหลัก10ท้ายครั้งที่ 2 บวก 3 คงที่ได้ตัวเลขตัวเดียวเช่นกันนะครับ สูตรที่ 3 จะเป็นสูตรหลักพันนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยบน บวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยล่าง 2 ครั้ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 2 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 บวก 7 คงที่นะครับ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่4นะเป็นสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับ ใช้หลักแสนนะครับบวกกัน 3 ครั้ง บวกหลักหมื่น บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 2 ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สูตรที่ 5 เป็นสูตรหลัก10บนตัวเดียวนะครับ ใช้หลักแสนบวกกัน 3 ครั้ง บวกร้อยบน 2 ครั้งนะครับ บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 บวก 3 คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สูตรสุดท้ายในสูตรที่ 6 จะเป็นสูตรหน่วยบนตัวเดียวนะครับ ใช้หลักแสนบวกกัน 3 ครั้ง บวก 10 บน บวกหน่วยบน บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 บวก 5 คงที่นะครับ ได้ตัวเด่นตัวเดียว มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก 922605 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ก็คำนวณได้เลข 9 สูตรที่ 2 ได้เลข 2 สูตรที่ 3 ได้เลข 2 สูตรที่ 4 ได้เลข 6 สูตรที่ 5 ได้เลข 0 สูตรที่ 6 ได้เลข 5 ก็จะได้ 6 ตัวตรงคือ 922605 นะครับ ผลรางวัลงวดถัดมาก็ออก 922605 อันนี้ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้นะครับ 1 6 9 5 3 0 นะครับ รางวัลที่ออกก็ 169530 นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ 2 งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้260นะครับ453แล้วก็ผลรางวัลที่ออกก็คือ260 453ก็เข้าเป็นงวดที่3นะครับ งวดถัดมานะครับ คำนวณได้471 782นะครับ ผลรางวัลออก471 782ก็เข้าทั้ง6สูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมานะครับคำนวณได้9 1 5 4 7 8ผลรางวัลออก915 478นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่5มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้3 2 0 8 1 2นะครับ ผลรางวัลงวดล่าสุดเลยนะครับ ก็คือ3 2 0 8 1 2 6ตัวตรงๆรางวัลที่1นะครับ ก็เข้าทั้ง6สูตรนะครับ สถิติย้อนหลัง ก็เข้าหมดไม่มีสูตรไหนไม่เข้านะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ แต่นะครับในงวดที่จะถึงนี้ก็คืองวดวันที่1ตุลาคมนะครับ ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสูตรทั้งหมดทั้ง6สูตรเป็นการตัดสินใจจับขึ้นมา โดยความชอบส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ มันอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ แต่นะครับแต่ต้องบอกได้เลยว่าโอกาสที่มันจะเข้ายากมากนะครับ ยากมากที่ผมจะเรียงได้ตัวเลขให้มันตรงกับรางวัลที่1ที่จะออกเนี่ยนะครับ ถือว่ายากนะครับ แต่ในเมื่อสมาชิกในกลุ่มขอมาผมก็จัดทำให้นะครับ ส่วนจะเข้าไม่เข้าก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกอย่างเดียวนะครับ เอามาดูแนวทาง ตัวเลขงวดใหม่นะครับว่า สูตรที่1ถึงสูตรที่6เนี่ยจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูตั้งแต่สูตรที่1ก่อนนะครับ สูตรที่1เนี่ยใช้หลักหน่วยล่างนะครับเลข6บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1เลข3บวก10ท้าย บวก10ท้ายครั้งที่1นะครับ เลข4บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข4แล้วบวกเลข5บวกเลข5คงที่6บวก3ได้9 9บวก4ได้13 13บวก4ได้17 17บวก5ได้22นะครับ สูตรที่1นะครับ คำนวณได้เลข2 เลข2นะครับเป็นเลขเด่นที่อยู่ในตำแหน่งหลักแสน ซึ่ง สูตรอื่นก็มีตัวเด่นที่ได้เลข2อยู่อีกหลายสูตรนะครับ อันนี้ผมลงให้ดูเพียงแค่สูตรเดียวนะครับ หวังว่าน่าจะเลือกถูกนะครับ มาดูสูตรที่2ก่อนนะครับ สูตรที่2เนี่ยใช้หลักพันนะครับหลักพันเลข0บวกหลัก10บน2ครั้งนะครับ1บวก1ได้2แล้วจะบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ3บวก3ได้6บวก10ท้ายครั้งที่1เลข4บวก10ท้ายครั้งที่2เลข5ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกเลข3คงที่0บวก2ได้2นะครับ2บวก6ได้8 8บวก4ได้12 12บวก5ได้17 17บวก3ได้20ได้เลข0นะครับ ดังนั้นตำแหน่งหลักหมื่น คำนวณได้เลข0มาดูสูตรที่3ในตำแหน่งหลักพันนะครับ สูตรที่3ใช้หลักแสนหลักแสนเลข3นะครับ บวกหลักหน่วยบนเลข2บวก10ล่างเลข4บวกหน่วยล่างเลข6 2ครั้งนะครับ6 6 12แล้วบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2เลข7บวก10ท้ายครั้งที่1เลข4ตำแหน่งสุดท้ายบวกเลข7คงที่3นะครับบวก2ได้5 5บวก4ได้9 9บวก12ได้21 21บวก7 28นะครับ28บวก4 32 32บวก7 39สูตรที่3คำนวณได้เลข9นะครับ คราวนี้จะเหลืออยู่แค่3สูตรในตำแหน่งหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับมาดูว่า จะได้เลขอะไรนะครับสูตรที่4ร้อยบนตัวเดียวนะครับ วิธีคำนวณนะครับใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งนะครับ3บวกกัน3ครั้งได้เลข9บวกหลักหมื่นเลข2บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข6บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1เลข3บวก10ท้ายครั้งที่2เลข5เท่ากับ9นะบวก2 11 11บวก6เป็น17 17นะบวก3ได้20 20บวก5ได้25นะครับ25ก็จะได้เลข5ตัวเดียวนะ ประจำหลักร้อยนะครับดังนั้นได้เลข5คราวนี้จะมาคำนวณหลัก10นะครับในสูตรที่5นะครับ หลัก10บนตัวเดียวในสูตรที่5นะครับวิธีการคำนวณก็ใช้หลักแสน บวกกัน3ครั้งครับ3บวกกัน3ครั้งได้9บวกร้อยบน2ครั้งนะ8 8 16 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 เลข 6 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 เลข 3 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 เลข 0 ตำแหน่งสุดท้ายบวกเลข 3 คงที่นะครับ 9 นะบวก 16 ได้ 25 25 บวก 6 ได้ 31 31 บวก 3 ก็เป็น 34 34 มาบวกอีก 3 ก็เป็น 37 นะครับ ได้เลข 7 นะครับ คราวนี้ก็จะเหลือเพียงแค่หลักหน่วยสูตรเดียวในสูตรที่ 6 นะครับ มาดูว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักแสนนะครับเลข3เนี่ยบวกกัน 3 ครั้งนะครับ ก็ 3 บวกกัน 3 ครั้งได้ 9 บวกหลัก 10 บนเลข 1 บวกหลักหน่วยบนเลข 2 บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 เลข 9 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 เลข 0 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 4 ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกเลข 5 นะครับ บวกเลข 5 คงที่ 9 บวก 1 ได้ 10 นะครับ บวก 2 ก็ได้ 12 12 บวก 9 12 บวก 9 ได้ 21 นะครับ 21 บวก 4 นะครับเป็น 25 25 บวก 5 30 ได้เลข 0 นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่งหลักหน่วยได้เลข 0 ดังนั้นตัวเลข 6 ตัวตรงๆรางวัลที่ 1 นะครับ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม คำนวณได้ 209 570ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางที่ผมเลือกมาเท่านั้นนะครับ อาจจะถูกใจผม แต่อาจจะไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำแนวทางไปซื้อสลากดูนะครับ อาจจะหายากนะครับถ้าได้ทั้ง 6 ตัวแบบนี้ก็ยาก เอาแค่ท้าย 3 ตัวนี้ให้ถูกก็ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับในวันที่ 1 นะครับ จะมีตัวไหนตรงบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ภาวนาให้มันเข้าก็แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรคำนวณย้ำเลยว่ามีหลายสูตรมากนะครับ ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนนะครับ อยากจะดูอยากจะรู้สูตรไหนก็สามารถทักบอกได้นะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะจัดหามาให้ดูนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ